หนึ่ห้าสามสองอ่ะครับวันนี้อีพีพิเศษค่ะสำหรับนิ่งเฮียตอนสุดท้ายค่ะวันนี้บ,งงบ,นบ้างครับดูร่วมกับแฟนเลยพี่พี่สีบบ่กับทุนยูก่อนแล้วกันครับอืมก็ดีใจครับดีใจที่ทุกคนมาดูกับพวกเราด้วยครับ <c oughs> แล้วก็ดูตั้งแต่อี EP พีแรกอีพีพิเศษแรกแล้วก็ตอนสุดท้ายทุกคนก็ยังมาดูด้วย <c oughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยพพอร์ตพวกเราชาวนิ่งเฮียนะครับแล้ววันนี้เป็นอีพีสุดท้ายแล้วก็ ใจหายเหมือนกันครับไม่อยากให้จบแต่ว่าก็ต้องจบก็ก็ถึงวันที่ต้องจบแล้วครับแต่ว่ายังมีแฟนคอนอีใช่ทุกคนก็ยังอยู่กันนี่นี่ได้อีกหนึ่งหนึ่งโปรเจกต์ครับพี่สีใจวิวไหมคะใจสุดท้ายแล้วใจวิวไหมนิดนึงครับนิดนึงครับผมก็แต่ก็รู้สึกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรได้ส่งฮิงเฮียมแบบว่าสุดฝั่งแล้วอะไรเงี้ยจะไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะไม่มีตัวละครนี้แล้วเฮ้ยมีสิมีตัวละครนี้อยู่นะครับผมว่าส่งเข้ามาถึงฝั่งแล้วอยู่ในใจแล้วนะครับผมก็จริงๆรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ดวดทุกคนรู้สึกว่ามันเราชอบฟีลลิ่งเวลาดวดทุกคนมากอะไรเงี้ยเวลาทุกคนรีแอคหรือว่าส่งเสียงอะไรเงี้ยมันได้อัทะดในการดูด้วยรู้สึกแฮปปี้มากมากก็คืออย่างวันนี้ก็คือจะเป็นฉากมารวมงานแต่งงานเราใช่ประหนึ่งเหมือนทุกคนมานั่งแต่คืนงานแต่งงานครับพี่นี่ครับมาร่วมเป็นสกิมมิ่งใช่ไหมครับ แฟนๆมาดูไปสกีพยานวันนี้ใช่ไหมครับอาจจะจบแบบดราม่าก็ได้ใครไปรู้มาสองที่หนึ่งอีกเหรอไม่มีแล้วจริงๆจริงๆมันเป็นงไงบ้างฉากที่ถ่ายทำไปเพราะเห็นมีพายุมีินทะเลมีอุปสรรคไงบ้างก็ทุกๆเรื่องก็มีอุปสรรคอยู่แล้วนะครับแต่ว่าหนูกับพี่เรียนจะผ่านมันไปได้ยังไงใช่วันนี้ทุกคนก็จะได้เห็นแล้วครับอุปสรรคทุกอย่างมันก็เหมือนการพิสูจน์แบบ ความรักซึ่งกันและกันครับผมว่าเราจะผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ด้วยกันยังไงครับพูดต่อไปว่างค่ะวูนที่สองยาันะครับก็จริงๆตอนที่เราดู EP 1หนึ่งด้วยกันก็หลดกันที่นี่นะครับแล้วก็ EP จบเราก็มาดูที่นี่เหมือนเดิมก็รู้สึกว่าเป็นเป็นน่าจะเป็นโมเมนต์พิเศษนะทั้งอันน่าจะมีทั้งความสุขด้วยแล้วก็ความเศร้าด้วยนะครับที่จะเป็นอีสุดท้ายแล้ว แต่ก็ยังไม่หายไปไหนนะครับพวกเราจะอยู่อย่างนี้ไปตลอดเลยนะครับม่าไงก็เป็นงานใจพวกเราตลอดตลอดไปนะครับเพราะจริงๆก็คือเราส่งต่อให้พูกเขาจริงๆเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวก็จะไปเห็นเฮียเฮียเหลียนกระดูกเกลือในในรื่อเฮียแซ่แซ่ไปยังไม่หายไปไหนแน่นอนอยู่ยังเล่นสนกันอยู่ครับเพราะว่าต้องไปแบบว่าสั่งสอนเฮียอี้หน่อยครับผมดื้อนักไงทำเชือเรื่องดื้อนักสปอยนีงเป็นยังไงบ้างสำหรับดื้อของเราเฮียเยเหรอครับก็ ตอนนี้อยู่ในช่วงเวิร์กช็อปแล้วก็อยู่ในช่วงทบทวนบทครับผมแล้วก็เข้าตัวละครเพราะว่าต้องต้องเปลี่ยนคาแรคเตอร์ฮะทั้งทั้งเ e ียแล้วก็คนเดียวด้วยจากจากนี่เฮียไปเป็นตีเฮียครับต้องเปลี่ยนคาแรคเตอร์ด้วยเปลี่ยนบุคลิกภาพเปลี่ยนทุกอย่างเลยฮะก็ก็จะช่วงนี้จะเวิร์กช็อปกันค่อนข้างหนักพอสมควรครับผมก็รอติดตามด้วยนะครับอย่างคู่เราคมากขึ้นไหมอะไรนะครับพูดมากขึ้นไหมอ๋อพูดท้งเรื่องแน่นอนครับจะรัค้านะครับถ้าพูดมากครับ ถ้าผมพูดยังไงะมัิลฝีปากสกิลการพูดมันจะแบบมากขึ้นเหรอครับะไร่เงี้ย <S <S <ๆ>ก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่พูดเก่งขึ้นแต่ว่าอาจจะพูดแล้วได้ได,ได,ได้ได้บทมากขึ้นพูดอิมแพคมากขึ้นแล้วก็พูดในแง่ของที่เราจะโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีต่อไม้ต่อกรใช่ไหมครับโอ้ยน่าจะทั้งเรื่องครับผมใช่ไหมครับคู่เราครับสรุปว่ายังไงวันนั่นคือนอนแล้วก็ตื่นเลยใช่ไหม EP สอง อ๋อก็จบที่นอนครับผมใช่ครับอะไรครับไครับก็ตามนั้นแหละครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ดูเออเรียกว่าโมเมนต์ที่ภูมิใจซึ่งตอนตอนที่เราถ่ายตอนนั้นก็รู้สึกแฮปปี้และภูมิใจด้วยกับกู้สองคนนี้ครับเพราะว่าในเรื่องพวกเราก็เป็นแก๊งเพื่อนด้วยกันครก็เลยแบบมีความสุขที่เห็นเพื่อนแบบไปได้ดีครับแบบแฮปปี้แบบแฮปปี้ครับ มันจบที่นอนแล้วมันมีฝันต่อไหมครับอฝันดีแต่ฝันดีครับรู้สึกแฮปปี้ครับใช่ในวันนั้นครับฝันดีแลยอีพีนี้ตื่นเล <laughs> <laughs> ยอ,อาจจาะละมงละเมอฮะต้องรอ,อดูตอนฝนตกอีกทีครับว่าเราจะมีแก้ปัญหาอะไรกันบ้างครับทีนี้เราก็มาดูอีพีสุดท้ายพร้อมกันนะฮะซึ่งผมก็ยังจำความรู้สึกตอนวันแรกๆที่เรามามาสัมภาษณ์ตรงนี้ซึ่งบรรยากาศก็แบบรู้สึก ยังยังเหมือนเดิมฮะยังยังมีแบบนักข่าวสัมภาษณ์ต่างๆฮะก็รู้สึกแฮปปี้เราอบเหมือนเดิมครับผอนล้อเลยแแค่เราคิดว่าแบบแล้วถ้ามันไม่เหมือนเดิมมันจะเป็นยังไงอันนี้ก็เลยหอเล้อครับพอจบซีรีส์ก็คือสารต่อที่นี่เลยครับจริงๆตีมันเป็นยังไงตีมเนี่ยคอนเสิร์ตนี้ ตีมเป็นคิวติพายคิวต้เลิฟครับผมก็เหมือนการอมอบความรักให้กับทุกคนครับอย่างที่ทุกคนมอบความรักให้กับนิ่งเฮียคิวติพายล้วก็เหมือนแสดงความรักกับในการทำคอนเสิร์ตขึ้นมาครับผมใช่ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่แบบว่าสุดพิเศษแน่นอนครับผมอย่างที่พี่อ๊อฟเคยทำคอนเสิร์ตได้มีฟีดแบกแบบทุกอย่างแบบจัดเต็มมากเวอร์<ม>แบบ บาลีตี้มีครบทุกรถแน่นอนใช่แล้วครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของคิวที่ไพที่ทําแฟนคอนด้วยกันนะครับผมใช่กี่ชั่วโมงครับคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็สิบแปดครับโอ้ยโหนติดหนุ่มมาได้สิบแปดครับย่าไปตาแฉะเลยจริงๆในแต่ละคู่ช่วยดีไซน์ไหมว่ามันจะต้องออกมาเป็นแบบไหนในจริงๆจริงๆเราก็มีแอบซุ่มซ่ามมาแล้วครับคุยกันมาแล้วอาจจะมีโชว์พิเศษเพิ่มถ้าอยากโชว์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าโชว์แต่ละอย่างเป็นยังไงครับผมแต่รับรองว่า แสงเสียงโปรดักชันเต็มแน่นอนยิ่งกว่ายิ่งกว่าทุกคอนเสิร์ตที่ทํามายิ่งกว่าดูมินิแลนด์หรือว่าซีมิโชหรือว่ามิจิเดทุกคนเลยครับผมใช่จริงมันกดดันมาเพราะว่าเราก็ทํามาในทุกรูปแบบพูดปุ๊บกดดันเลยครับกดดันไหมกดดันแต่มันก็ท้าทายเนาะเหมือนแบบแต่ละคู่อครับ แต่ละคู่จะได้ทําอะไรในสิ่งที่บางคู่ที่ยังไม่ได้ยังไม่เคยได้ลองทำครับก็จะมีเสนอกันไปบ้างกับทีมงานรนะแบบเออเราอยากอยากรองโชว์แบบนี้อยากรอโชว์แบบนี้ดู<ป>หรือว่าบางคู่ที่แบบเก่งในด้านใดอยู่แล้วไงครับก็จะอัปเกรดขึ้นไปอีกครับผมก็ได้มีการคุยกันแล้ววางกันแล้วครับผมก็ยัยงไงจะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆแน่นอนครับ ในในวันนั้นครับเตรียมตัวทันนะคะก็ช่วงนั้นเราก็จะลุยเต็มที่ฮะน่าจะแบบหนักๆเลยครับเพราะว่าได้คุยกันแล้วว่าต้องทําใจนะทุกคนทําใจไปเลยนะโชว์นี้ต้องเป็นโชว์ที่พิเศษที่สุดผมเรี่นพิ่ั่งกายรอแล้วใช่ถ้าไม่ทันก็จะทําเหมือนป๊อปปี้ฮะไม่รับงานยังไงต้องทันแต่ละคู่ได้ไหมว่าแต่ละคู่ใส่ความเป็นอะไรในแต่ะอย่บ้างเพราะว่าเราก็ทํามาทุกอย่างแล้วไม่ทุกอย่างครับมันมีมันมีสิ่งหนึ่งที่ เนี่ยนึกออกเลยที่อยากจะเสนอเข่าเหมือนกันโจทย์เยวต้องมาดูกันว่ามันมีหลายอย่างที่ยังไม่เคยทำครับใช่อันนี้คือต้องทำคู่กันมาหรือว่าต้องทำแยกเลยก็มีทั้งเดี่ยวทั้งคู่อาจจะแบบไปฟิตติลลิ่งกับใครไหมตรงนี้บางทีก็อยากเต้นเหมือนกันอยากทับเป็นไฟเหมือนกันใช่เลยคู่นี้เต้นเก่งไงอยากเต้นบ้างใช่อยากบินไหล่ะคู่นั้นอ่ะอ๋อออากมีคนบินไปแล้วอาจจะมียืโอนั่งนั่งนั่งแว๊ นั่งน่ดอาจจะนั่อยููบโอแลอยลอยวนไปใช่ไมครับอย่างเช่นพี่แม็กอาจจะขี่แร้อเสาทะลุจอมาเพี่แม็กถามว่าถามยังพี่แม็กครับแม็กยังไง่แอแล้วแม็กนัก็จะได้เห็นจะได้เห็นในด้าที่เรายังไม่เคยเห็นครับอย่างอย่ากบางทีอาจจะยังด้านดที่ยังทาไม่แข็งหรือว่ายังไม่เก่งในด้านนี้ก็อาจจะ อาจจะได้เห็นในด้านนั้นมากขึ้นครับหรือว่าอะไรที่ยังไม่เคยเห็นได้โชว์กันก็จะได้เห็นอิ่งเพิ่มมากขึ้นครับผมก็จะเป็นเหมือนกับพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับโชว์นี้ก็จะเป็นโชว์ที่ทุกคนจะได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับอยากให้แต่ละคู่ขอบคุณแฟนๆที่เขาเชียร์จนมาถึงวันนี้ไปตำนานแล้วเป็นตำนานครับผม t h เ Legend ครับมาครับยีงมีรถหายใจครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกทคนเลยนะครับที่สนับสนุนพวกเราชาวคิริพายตั้งแต่ วันแรกที่ออนนะครับภาพปกติเมื่อปีที่แล้วจนมาถึงวันนี้คิดิพา y ทูยูภาพพิเศษ EP สุดท้ายออนแล้วและกําลังจะมีไ i มิทติ้งคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองแล้วครับครั้งแรกครับ,รบก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่สพอร์ตพวกเราแล้วก็หวังว่าหลังจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ยังอยากมีทุกคนอยู่นะครับ <laughs> ใชยอยากให้ตัวละครทุกตัวหนูเก <c oughs> เลือเฮนเรีย <c oughs> น,นคนเดียวเฮียซี <c oughs> สเสมอแล้วก็เหนือแล้วก็ ตัวละครตัวอื่นอยู่ในใจของทุกคนไปแบบนี้ตลอดเลยครับหวังว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นซีรีส์ที่ทําให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็อยู่ในความทรงจําของทุกคนไปตลอดเลยครับครับเนื่องจดลองาห้าแล้วนะเดี๋ยววันนี้ได้เรด้เลยเดี๋ยวพึ่งซีพึ่ง่ครับก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมก็ถ้าไม่มีทุกคนนะครับก็จะไม่ได้ถ้าไม่ได้รับแรงซัพพอร์ตจากทุกๆคนนะครับผมก็จะเหมือนกับจะไม่มีพวกเราจนถึงทุกวันนี้แน่นอนครับผมก็ ยังไงอยู่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับทั้งวันนี้ที่ผ่านมาแล้วก็อนาคตต่อๆไปด้วยนะครับได้ครับแล้วผมก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ซัพพอร์ตพวกเราตั้งแต่วันแรกที่จับที่นี่เลยก็ก็ขอบคุณนะครับทุกกําลังใจที่ส่งให้พวกเรานะครับทําให้พวกเราเติบโตมาจนถึงวันนี้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราในอนาคตด้วยแล้วก็อย่าลืมมาแฟนคอนเสิร์ตกันเยอะๆนะครับสุดท้ายฝากกักัน กดบัตรนะครับแฟนๆตั้งตารอแนกดบัตรครับใช่ครับกดบัตรวันที่4กุมภาพันธ์นะครับผมแล้วก็มาเจอกันวันที่11มีนาคมครับผมใช่มาดูกันเยอะนะครับไทยเกนเมเจอร์ครับมาดูกันเยอะนะครับผมฝากซัพพอร์ตพวกเราด้วยก็อยากขอบคุณเหมือนกันเห็นทุกคนได้ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณที่แฟนคลับฮิวจ์ที่พายทุกคนที่ทําให้พวกเรามีวันนี้นะครับผมก็ฝากไม้ต่อนะครับดื้อเฮียนะครับผมพี่เจด นะครับอนนนนะครับผมแล้วก็โปรเจกต์ของดูมันดิในปีหน้าเอ้ยปีนี้อ่าปีหน้าด้วยละกันแต่ปีนี้ก่อนครับผมก็มาดูกันเยอะนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ